กินตำบักหุ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มะกอกบ้านเฮาเด้อค่ะ ตำบักหุ่งกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะพี่น้อง อากาศก็ครึมๆ แต่ว่าอยากกินตำส้มนะ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง อู้ หอม อ๋อ เป็นตาแซ่บ ซิมกันนะ ซิมนำกันพี่น้อง มาพี่น้อง ตำบักหุ่งแล้วแล้ว นี่ก็ผักแกล้มเฮาก็หอมห่อนี่แหละเนาะ ก็มีกะหล่ำปี ข้าวปุ้นกับเนาะ เฮาสิกินกับข้าวเจ้ามื้อนี้ บ่มีหยังค่ะ อาหารเที่ยงเฮา ปลาทู อันนี้ก็แจ่วตำแต่มื้อก่อน เฮาบ่กินดอก ปลาทู อันนี้ก็ห่อส้มที่เฮาเฮ็ดอันน่ะ ส้มเนื้อ แหนมเนื้อมื้อนั้นเนาะ เฮาสิมากินข้าวงายกันพี่น้อง มา มาแซ่บนำกันพี่น้อง ตำบักหุ่งเฮาก็มะกอกมาแต่บ้านเฮาพู้นแหละ ได้มา ก็มะเขือเครือฟิเซอร์เฮานี่แหละ เฮาบ่ได้ใส่มะเขือเครือสดในตลาดพี่น้อง